กับเราบ้างได้ไหมคะ
ได้ครับ ที่มันเกิดปัญหาอย่างนี้เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่เลยไม่เห็นด้วยกับ การแก้เรื่องของระบบบำนาญ ก็คือว่ามาครองเนี่ยครับเขาเห็นว่าประเทศฝรั่งเศสเนี่ยกำลังมีปัญหาเพราะอะไรครับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะรองรับยังไงเพราะเรื่องของอะไรครับภาระทางด้านบำนาญ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องแก้ไขสิ เพราะฉะนั้นพอแก้ไขนี้ก็คือขยับจากเรื่องของอายุและ ทางด้านของอะไรครับเกษียณจาก 62 เป็น 64 นะครับแล้วก็อะไรครับก็มีการกำหนดเงื่อนไขนะครับว่าจะรับเกษียณได้ให้มันยาวขึ้น เพื่อที่จะให้เขาเรียกว่าอะไรฝ่ายบริหารก็คือประธานมีอำนาจเพราะฉะนั้นจึงมีอำนาจหลายเรื่องหนึ่งในนั้นมาตรา 16 เป็นอำนาจกับอีกข้อนี้ที่อนุญาตให้ประธานาธิบดีสามารถนะครับออกมาตรการได้โดยไม่ต้องผ่านสภา เพราะฉะนั้นในแง่นี้ประชาชนก็มีความรู้สึกนี่คือเผด็จการเพราะฉะนั้นความไม่พอใจนะครับตอนแรกไม่พอใจเรื่องต่ออายุอันนั้นยังจำนวนหนึ่งไม่พอใจเยอะแต่พอตรงหลังไม่พอใจเพราะว่ามาครองเป็นอะไรครับเป็นเผด็จการ เอาใจใหญ่ที่ลองคิดดูสิครับเงินสำรองเกลี้ยงหมดเงินเฟ้อขึ้นไปล้านเปอร์เซ็นต์คนที่เคยเลือกชาวิสโม4 ล้านกว่าคนเนี่ยต้องลี้ภัยไปนอกประเทศเพราะในความหมายนี้ไม่ได้หมายความว่าเอาใจประชาชนและประเทศจะรอดนะครับเพราะประชาชนเขาก็เหมือนเราอะนะครับเหมือนกับอย่างนี้แล้วกันก็เหมือนเด็กอะนะครับเด็กเด็กมันเรียกร้องเราเป็นพ่อแม่เราก็เอาใจเขาแต่เอาใจเขาถึงจุดหนึ่งซื้อใหญ่เลยเราซื้อไปถึงจุดหนึ่งพ่อแม่เจ๊งอะไอเด็กคนนั้นไม่สามารถที่จะกินอะไรได้เป็นปัญหาสำหรับเด็กเองเพราะฉะนั้นอธิบายง่ายๆ
มีคำถามในพื้นที่ของยุโรปนะคะ คือตอนนี้เนี่ยฝรั่งเศสกำลังมีประท้วงหนักนะคะ ก็เป็นหนึ่งในชาติมหาอำนาจของยุโรปเหมือนกันนะคะ คือ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นที่ฝรั่งเศสทำไมถึงประท้วงบ่อยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบบำนาญที่ตอนนี้มีความไม่พอใจอยู่นะคะ เรื่องนี้เนี่ย
อันนี้
จะจบยังไงแล้วคือมาเทียบกับเมืองไทยที่เราก็จะมีระบบบำนาญเหมือนกันนะคะ
ครับ
เราเห็นปัญหาแบบนี้เนี่ยเป็นบทเรียนอะไรกับเราบ้างได้ไหมคะ
ได้ครับ ที่มันเกิดปัญหาอย่างนี้เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่เลยไม่เห็นด้วยกับ การแก้เรื่องของระบบบำนาญ ก็คือว่ามาครองเนี่ยครับเขาเห็นว่าประเทศฝรั่งเศสเนี่ยกำลังมีปัญหาเพราะอะไรครับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะรองรับยังไงเพราะเรื่องของอะไรครับภาระทางด้านบำนาญ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องแก้ไขสิ เพราะฉะนั้นพอแก้ไขนี้ก็คือขยับจากเรื่องของอายุและ ทางด้านของอะไรครับเกษียณจาก62เป็น64นะครับแล้วก็อะไรครับก็มีการกำหนดเงื่อนไขนะครับว่าจะรับเกษียณได้ให้มันยาวขึ้น เพราะฉะนั้นในกรณีประเทศอื่นเขาเห็นด้วยนะ เช่นไอ้ที่เขาทำเนี่ยในฝรั่งเศสในเยอรมันแบบเดียวกันเลยประชาชนชอบ นะครับผมว่าถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยชอบแต่ประเทศฝรั่งเศสเป็นลักษณะพิเศษนะครับผมเรียนฝรั่งเศสนะครับรู้จะมีศัพท์คำนึง bizarre bizarre ก็คือฝรั่งเศสนี่เป็นประเทศแปลกๆมันถึงมีนักปราชญ์มีอะไรตรงเยอะแยะนะผมขับรถเบอร์โยสมัยก่อนมีที่ไหนไอ้เกียร์มันอยู่ข้างบนเกิดมาก็ไม่เคยเจอนึกออกครับเพราะฝรั่งเศสมันถึงมีอะไรที่แปลกๆปรากฏว่าคนฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความเห็นว่าอะไรครับไม่เห็นด้วยกับข้อไอ้การขยายเพราะพวกเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเกษียณเร็วเขาจะได้อะไรครับจะได้มีชีวิตที่มีความสุขและบางคนเกษียณเสร็จไปหาเงินตอนจ่ายได้เพราะอะไรบางคนเกษียณเสร็จไปขาย สอนอย่างอื่นอะไรได้เพราะฉะนั้นคนก็ไม่เห็นด้วยพอไม่เห็นด้วยแต่มาครองเขารู้เขาเป็นผู้นำอ่ะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ฝรั่งเศสจะเอาเงินที่ไหนไปพัฒนาเรื่องของทางด้านของอาวุธถ้ากำลังอยู่ในภัยคุกคามจะต้องไปพัฒนาอย่างอื่นทำได้ยังไงเพราะฉะนั้นในกรณีเขาก็ตัดสินใจนะครับเป็นลักษณะพิเศษเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญของฝรั่งเศสเปิดโอกาสที่จะอะไรครับให้ประธานาธิบดีสามารถที่จะดำเนินมาตรการโดยไม่ต้องผ่านสภาเพราะว่าสภาไม่เห็นด้วยเพราะของก็ใช้ถ้าเป็นเมืองไทยก็คืออะไรครับเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับโดยที่พูดง่ายมาจากทางด้านของมาครงแค่นี้เองครับนะครับ ที่ออกมาอย่างนี้ก็ต้องยอมรับว่าที่รัฐธรรมนูญทำแบบนี้ก็เพราะว่าทางด้านฝรั่งเศสเนี่ยก่อนหน้าที่จะมามีการเปลี่ยนรัฐธรรมนูญปี 1958เนี่ยเป็นระบบรัฐสภารัฐบาลอยู่ได้แค่อะไรปีกว่าแล้วก็โอ้โหรัฐสภาขึ้นมาเยอะเพราะฉะนั้นเดอโกเข้ามาปั๊บเนี่ยถึงต้องการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อที่จะให้เขาเรียกว่าอะไรฝ่ายบริหารก็คือประธานมีอำนาจเพราะฉะนั้นจึงมีอำนาจหลายเรื่องหนึ่งในนั้นมาตรา 16 เป็นอำนาจกับอีกข้อนี้ที่อนุญาตให้ประธานาธิบดีสามารถนะครับออกมาตรการได้โดยไม่ต้องผ่านสภา เพราะฉะนั้นในแง่นี้ประชาชนก็มีความรู้สึกนี่คือเผด็จการเพราะฉะนั้นความไม่พอใจนะครับตอนแรกไม่พอใจเรื่องต่ออายุอันนั้นยังจำนวนหนึ่งไม่พอใจเยอะแต่พอตรงหลังไม่พอใจเพราะว่ามาครงเป็นอะไรครับเป็นเผด็จการและก็โจมตีมาครงว่าเนี่ยนะครับไม่สนใจประชาชนเมื่อสักไม่กี่ปีที่แล้วจำได้ไหมไอ้เสื้อกั๊กเหลืองอ่ะนะครับก็ออกมาเยอะแยะมากเลยเพราะประชาชนทำยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกภาคเลยบอกว่าคุณแก้ไขกฎหมายได้ผมจะไม่ยอมคุณก็เลยมีการออกมาประท้วงตลอดเวลา และคนไม่พอใจเนี่ย70 กว่าเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาตลอดเวลาเยอะมากเลยแต่ว่าที่มันเกิดขึ้นบอกมันเผอิญตำรวจ2คนไปยิง คนหนึ่งตายเด็กอายุ 17 เพราะว่าเด็กเนี่ยมันขับรถนะครับแล้วจริงๆมันขับรถไม่มีไลเซนส์แล้วก็ฝ่าไอ้ที่ตำรวจตั้งไว้ตำรวจก็ยิงแค่นี้เองครับคนก็ออกมาเยอะมากเลยขณะที่เราคุยอยู่นะครับทางด้านของอะไรครับทางด้านของเบอร์ครองก็ระดมตำรวจตอนนี้ประมาณ 40,000 คนครับเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของไอ้การลามปามไปสู่ตรงนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่ามีคนก็วิเคราะห์บอกว่าให้ที่ตำรวจเล่นงานพวกนี้ในฝรั่งเศสนะครับถ้าเทียบกับอเมริกาอเมริกามีมากกว่าเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่นี่ก็ต้องยอมรับว่ามาครองก็กำลังเจอปัญหาเพราะว่าขณะนี้สิ่งที่เขาทำได้ประสบความสำเร็จเพราะเขาสัญญาประชาคมตอนที่เขาหาเสียงหนึ่งในนั้นก็คือแก้ไขเรื่องของกฎหมายซึ่งเขาทำได้แบบเลือดตาแทบกระเด็นแต่ท่ามกลางความไม่พอใจของคนเป็นส่วนใหญ่ที่เขาไปแก้แต่ว่าที่ร้ายกว่านั้นก็คือวิธีการแก้นั้นใช้นะมาตราที่เหมือนกับเป็นเผด็จการอันนี้ก็เลยทำให้ความไม่พอใจเนี่ยออกมาเยอะแยะครับและขณะนี้ก็คือพวกประชาชนก็มีความรู้สึกนะครับเขาเป็นประธานาธิบดีที่อะไรครับไม่ฟังเสียงใครเลยเป็นประธานาธิบดีที่อยู่กับผู้คนรวยจริงๆเรื่องนี้ถ้าเกษียณเนี่ยคุณใช้วิธีไหนบอกว่าเงินไม่พอ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทำเงินไม่พอก็ใช้วิธีเก็บภาษีสิ แล้วทำไมต้องมาเล่นงานตรงนี้เพราะฉะนั้นใช่เลยเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่คนไม่พอใจมาครองในด้านนี้ครับ
อืมเก็บภาษีคนมีรายได้สูง ค่ะ ค่ะเป็นบทเรียนอะไรให้กับ ประเทศอื่นๆนะคะที่จะทำระบบบำนาญหรือว่าระบบดูแลประชาชนที่เป็นรัฐสวัสดิการลักษณะนี้บ้างคะอาจารย์คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคือถ้าประชาชนได้อย่างที่เขาไม่พอใจหรือว่าไม่ได้แบบที่เขาเคยได้มันก็จะเกิดปัญหาลักษณะนี้ขึ้นมาค่ะ
มันมีสองเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือแน่นอน จะทำอะไรต้องคิดถึงประชาชน กับประการที่สองไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ประชาชนต้องการเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นมาครองจริงๆอ่ะเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง นึกภาพไหมครับจำเป็นอย่างยิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นผมยกตัวอย่างง่ายๆคุณเอาใจประชาชนประชาชนนะครับไม่รู้ตัวเลยว่าสิ่งที่เขาเรียกร้องจากประชาชนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมาเล่นงานตัวเขายกตัวอย่างในแง่เวเนซุเอลาเห็นไหมครับ ชาวิสโมเอาใจประชาชนลดแลกแจกแถมถึงจุดหนึ่งประชาชนเหล่านี้ที่เคยเลือกเขาตายหมดเพราะพอลดแลกแจกแถมเสถียรภาพทางการคลังหายเงินสำรองหายคนเหล่านี้ที่เคยสนับสนุนเพราะเรียกร้องรัฐบาลร้อยมาจากประชาชนเสียงข้างมากเอาใจใหญ่ ที่ลองคิดดูนะครับเงินสำรองเกลี้ยงหมดเงินเฟ้อขึ้นไปล้านเปอร์เซ็นต์คนที่เคยเลือกชาวิสโม4 ล้านกว่าคนเนี่ยต้องลี้ภัยไปนอกประเทศเพราะในความหมายนี้ไม่ได้หมายความว่าเอาใจประชาชนและประเทศจะรอดนะครับเพราะประชาชนเขาก็เหมือนเราอะนะครับเหมือนกับอย่างนี้แล้วกันก็เหมือนเด็กอะนะครับเด็กมันเรียกร้องเราเป็นพ่อแม่เราก็เอาใจเขาแต่เอาใจเขาถึงจุดหนึ่งซื้อใหญ่เลยเราซื้อไปถึงจุดหนึ่ง พ่อแม่เจ๊งอ่ะไอ้เด็กคนนั้นไม่สามารถที่จะกินอะไรได้เป็นปัญหาสำหรับเด็กเองเพราะฉะนั้นอธิบายง่ายๆสิ่งที่เราต้องเรียนรู้มันมี2ข้อข้อหนึ่งก็คือต้องอะไรครับทำความเข้าใจกับประชาชนในกรณีกับ2ไม่ได้หมายความว่าต้องเอาใจประชาชนเพราะประชาชนเองยังไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เขาเรียกร้องนั้นเป็นตัวที่จะสร้างปัญหาเขาในอนาคตเพราะฉะนั้นพวกอย่างหลีกวนยูเนี่ยอาจจะต้องทำอะไรครับเขาไม่ได้ฟังเสียงประชาชนนะครับแต่ขณะเดียวกันเขาก็สร้างประเทศให้มันเจริญได้แต่ถ้าตอนนั้นเขาเอาเสียงประชาชนผมคิดว่าสิงคโปร์วันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้แน่นอนเพราะว่าเขา
อืม
สามารถที่จะดำเนินมาตรการต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเพราะผู้นำที่เก่งจะต้องเป็นผู้นำที่ข้ามช็อตนะครับข้ามช็อตเพราะประชาชนมักจะมองจากตัวเองอ่ะแต่ข้ามช็อตแล้วแต่จะข้ามช็อตแล้วต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ปูตินที่ทางด้านมาครองเนี่ยพลาดเขากำลังทำข้ามช็อตซึ่งดีแต่ปรากฏเขาไม่สามารถทำให้ประชาชนเข้าใจนะครับแล้วก็ไปขัดแย้งและทำให้วิธีการในการทำความเข้าใจเกิดเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เขาดุเล่นงานเป็นวิธีการทางด้านเหมือนกับถูกมองว่าเป็นเผด็จการครับ
ค่ะ ค่ะโหเข้มข้นจริงๆนะคะคืนนี้จริงๆมีหลายเรื่องเลยที่อยากคุยทั่วโลกนะคะคงจะต้องเชิญอาจารย์มาภาค2นะคะเพราะว่าวันนี้ได้เห็นภาพที่ละเอียดนะคะได้เห็นแง่มุมที่ เราอาจจะไม่ได้เคยได้ศึกษาลึกซึ้งขนาดนี้มาก่อนทั้งที่เหตุการณ์ที่รัสเซียเชื่อมโยงไปมหาอำนาจจุดต่างๆนะคะแล้วก็มาจบที่เรื่องของฝรั่งเศสกับระบบบำนาญระบบสวัสดิการที่เราเองก็อยากได้นะคะแต่ว่ามันมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้ถึงความสมดุลแล้วก็การที่จะต้องเอาอยู่ต้องมีมันสมองในการบริหารประเทศที่ สามารถที่จะดูแล balance ความสมดุลผลประโยชน์ของประเทศชาติได้กับการต้องบริหารเสียงของประชาชนความนิยมของประชาชนไปด้วยนะคะนี่ก็คือเรื่องของการเมืองที่เกี่ยวโยงกับเศรษฐกิจซึ่งเรารับความรู้แบบเต็มๆเลยนะคะกับอาจารย์คืนนี้วันนี้ขอบคุณอาจารย์สมชายมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ